สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาแก้วเกิดค่ะ ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์สิวฝ้ากระเสารักบางเสร่ชลบุรีนะคะ วันนี้มาพร้อมกับน้องเอ๊ะคนสวยของเราอีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้ก็จะมาแนะนำน้องเอ๊ะเนาะ
ค่ะ
อ่า น้องเอ๊ะมีปัญหาเริ่มแรกเลย ปัญหาที่มาให้พี่ตุ๊กดูแลคือปัญหาอะไรคะ
เป็นฝ้านะคะ เป็นฝ้าหนักมากนะคะ บริเวณโหนกแก้มสองข้าง เป็นที่คางนะคะ หนักมาก รักษาก็หลายปีนะคะ เป็นตั้งแต่อายุ สามสิบ ต้นๆนะคะ
อืม
ก็รักษามาเรื่อยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ใช
แล้ว
่
แบบดูแลกับพี่ตุ๊กเนี่ยก็คือใช้วิธีการแค่สองวิธีการนะคะ
ค่ะ ใช
อ่า ในการดูแลรักษาแล้วยุ่งยากไหม
่ ไม่เลยค่ะ ทำตามคำแนะนำของพี่ตุ๊กนะคะ คือง่ายทุกอย่าง เราก็คือทำตามคำแนะนำเลย เป็นสมุนไพรพอกสดนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วนี่ก็รอให้เกิดอาการนะคะ ครั้งแรกนี่ก็คือ พอพอกไปได้สักสามครั้งนี่คือเห็นผลเลยค่ะ
อืม
หลุดแบบว่าเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะคะพี่ <laughs> Amazing ค่ะ Amazing มาก
ขอบคุณมาก
Amazing จริงๆ คือมันเป็นอะไรที่ไม่ยากแต่ต้องใช้ความอดทน
ค่ะ
ใช่ มันต้องใช้ความอดทน
ใช่
เพราะว่ามันจะมีอาการเกิดอาการบวมแดงนะคะ
อ่าใช่
ทำให้รู้สึกแบบคันนะคะมันคันจนแบบโอ้คันแบบทนไม่ไหว
อ่าอ่าอ่า ใช่
แต่ก็เนี่ยแหละค่ะผลลัพธ์
อ่าสวย
ค่ะ ใช่ ระยะเวลานะคะไม่นานด้วย
ไม่นานอ่า
พี่ตุ๊กนะคะโกหกอย่างเดียวเลยค่ะ บอกว่าใช้เวลา หกถึงแปด เดือน อันนี้ยังไม่พอสามเดือนเลยค่ะ จากฝ้าหนาๆเต็มหน้านี่คือหลุดออกหมดแล้ว ใช่ค่ะ แล้ว
มั่นใจไหม
มากที่สุด ไม่เคย ไม่เคยไปไหนแล้วถอดแมส ตอนนี้นะคะถอดแบบโอ้สบายใจ
ยังถอดไม่ได้
ทานข้าวได้ ใช่ ตอนนี้ก็ยังถอดไม่ได้
อันนี้อันนี้เราสองคนอ่ะมีการตรว่จ
ใช
เอ ที เค กันนะคะก็คือก่อนที่จะดูแลรักษาแล้วก็เราก่ล้าที่จะถอดแมสเพราะว่าเรามีการแบบป้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช ถูกต้อง
ก็คือแบบว่า
ใช่ค่ะ
รู้วิธีการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเราสองคนแบบปลอดภัยมั่นใจซึ่งกันและกันนะ
ต้อง ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการดูแลสิบ สิบครั้ง
สิบครั้ง
ค่ะในการลงสมุนไพรพอกสดนะคะของน้องก็คือตอบสนองได้ดี
ใช่ค่ะ ราวๆเกือบสามเดือน ใช
มีอาการบวมแดงกี่วันของเอะ
่ เอ่อ สามวันค่ะ สามวันสี่วันนี้ก็คือยุบแล้วก็แตกขุยแล้วค่ะอ่าอาทิตย์หนึ่งก็จะขุยนี่ก็จะเริ่มลอกออกหมดแล้ว
อ่าแตกผลนะ
แล้วก็หน้าก็จะใส
แล้ว แล้วพอแบบผัดเซลล์ไปเนี่ยคือแบบแต่ละครั้งนี่คือ Amazing ว้าว
ใช่ค่ะทุกครั้งไปว้าวทุกครั้ง ว้าวแบบว้าวเลยค่ะ
อืม
ว้าวทุกครั้ง สิบครั้งนี่ก็คือใช้เวลาประมาณไม่ ไม่ถึงสามเดือนก็หน้าก็ดีขนาดนี้ค่ะ ไม่ต้องรอครึ่งปีเลยค่ะ แต่ต้องทำตามคำแนะนำของพี่ตุ๊กนะคะ
ค่ะ
อ่า ตามนั้นเลยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้ มาเถอะค่ะ อยากจะแนะนำให้มานะคะ อื้อหือ ดีมากค่ะ
ขอบ
สโรรักษ์
ขอบคุณมาก
ต้อง ต้องมา ต้องมาหาพี่ตุ๊กนะคะ อ่า ดูแลดี ดูแลบริการทุกระดับประทับใจเลยค่ะไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีแบ่งแยกว่าใครอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีค่ะดูแลน้องดีถามไถ่ตลอดในไลน์ดังตลอดค่ะดีมากขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่ไว้ใจเนาะไว้ใจ
ทำให้ ค่ะทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาปีนี้ก็
ค่ะ ไปต่อไหม
ต่อแน่นอนค่ะต่อเรื่อยๆแน่นอนไม่ไม่มีนอกใจแน่นอน
<laughs> ยังไปต่อนะคะเพราะว่า ใช่อันนี้ก็คือแบบมั่นใจนะคะแบบว่าไม่มีนอกใจแล้วเพราะว่าอะไรเคยรักษาที่อื่นมาแล้ว
ถูกต้องค่ะโดยการฉีดฉีดหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปวดเป็นหมื่นเหมือนกันค่ะก็พอหยุดก็เหมือนเดิม
แล้วก็ อ่ะ ได้ผลไหม อืม
เหมือนเดิม
ไม่เหมือนอย่างนี้ละอะไร
ไม่อะค่ะหน้าไปดูในในที่พี่ตุ๊กแชร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หน้าคือน่าเกลียดมากดูไม่ได้เลยตอนนี้คือแบบว่าแล้วเป็นคนที่แบบไม่แต่งหน้าอยู่แล้วเป็นคนที่แบบแป้งก็ไม่ทาลิปสติกก็ไม่ทาแล้วตอนนี้คือมั่นใจมากเมื่อก่อนนี่คือแม้นี่จะปิดลูกตาได้คงปิดอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่กล้าเปิดไม่กล้าไม่กล้าไปไหนอะค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้คนที่บ้านลูกสาว
คนที่บ้านใช่ลูกสาวทักคนในบ้านทักว่าตอนแรกไม่เชื่อนะคะว่าอุ๊ยทำไมหน้าบวมแดงขนาดนี้อะไรเงี้ยมันจะหายไหมแล้วสรุปก็เนี่ยค่ะคำตอบ
สวยไหม
ใช่เราเราเราไม่ต้องพูดเยอะค่ะเราเราให้เราให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็เนี่ยดูดูหน้าเอา
เออ แล้วแล้วเมื่อวานนี้บอกลูกสาวทำไงนะ
ลูกสาวว่าทักแม่ทาลิปสติกสวยมากเลยหน้าแม่ไม่มีฝ้าแล้วแม่สวยอืมค่ะเราก็เอากำลังใจคนในบ้านเนี่ยค่ะแล้วมันก็หายจริงค่ะแนะนำนะคะคนที่รักษาที่ไหนก็ไม่เคยเห็นผลเลยทำอะไรมาแล้วก็ไม่เคยเห็นผลเลยมาเถอะค่ะมารักษาที่สโลรักนะคะ
ภูมิใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ตุ๊กนะคะชลบุรี
ขอบคุณค่ะ
บางเสร่นะคะมาค่ะมาเปิดใจนะคะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจเหมือนเหมือนที่เอฟเปิดใจนะคะรับรองผลลัพธ์อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคะอันนี้อันนี้มาเพราะว่าเพราะว่าตัวเองทำแล้วเห็นผล
เปิดใจ ค่ะ ลูกค้า ค่ะ
อ่าเป็นการการันตีจากพี่ตุ๊กแล้วเราก็เห็นผลด้วยตัวเราเองอยากให้ทุกคนลองค่ะถ้ารักษาแล้วไม่หายเปิดใจได้เลย
ค่ะ
ค่ะดีมากแล้วพี่ตุ๊กก็บริการดีมากลูกค้าดูแลดีมากค่ะพูดจาไพเราะแนะนำแต่สิ่งดีๆให้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะมานะคะอยากให้ทุกคนมาเปิดใจแล้วก็จะได้หายเหมือนกันค่ะจะได้กล้าโชว์หน้าสดนะคะหมดโควิดจะได้ถอดแมสกันสบายใจ
ค่ะ อืม ใช่
ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณน้องเอ๊ะมากๆเลยเนาะที่แชร์ค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าเฮ้ยปัญหาผิวที่เราเป็นอยู่เนี่ยเอ้ยโซลักจัดการได้นะคะ
<laughs> ยินดีมากหนูก็ขอบคุณพี่ตุ๊กเหมือนกันค่ะ ใช่ ใช่ ใช่มันสามารถรักษาได้
ใช่แล้วพี่ตุ๊กก็เอาอยู่ได้จริงนะคะแล้วปัญหาที่แบบเป็นปัญหาที่แบบต่อให้แบบสะสมมานานหรือฝ้าหนายังไงนะคะโซลักจัดการให้ได้นะคะ
ให้หายจริงๆอ่า ใช่ค่ะ ใช่ ไม่มีเลี้ยงไข้ด้วยค่ะอยู่ที่ความอดทนของ
ไม่ ลูกค้า
คนที่อ่าใช่ลูกค้าว่าจะต้องอดทนไหมอดทนขนาดไหน
ใช่ ใช่ คือ
ต้องต้อง
พี่ตุ๊กจะพูดเสมอว่าพี่ตุ๊กว่าช่วยอ่ะห้าสิบนะ
ใช่ ใช่
เราห้าสิบนะเราต้องร่วมมือกันถึงจะเป็นแรง
ใช่ค่ะ นี่พี่ตุ๊กให้ระยะเวลานานนะคะประมาณหกถึงแปดเดือนแต่เนี่ยสามเดือนนะคะ
เห็นผลแล้ว
คือเต็มที่เห็นผลแล้วจริงๆเห็นผลจริงๆค่ะแล้วก็แบบไม่ไม่คิดจะไปไหนแล้วจริงๆเพราะว่าเวลาที่ฝ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมันรู้สึกแย่แล้วเราเป็นผู้หญิง
ค่ะ
วัยใกล้จะสี่สิบแล้วมันมันไม่โอเคไงพี่อ่ามันดีค่ะโอเคเลยแหละประทับใจในทุกๆอย่างที่เป็นสโลรักแล้วก็พี่ตุ๊กด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลย
อ่าถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า แปด เก้า สอง สี่ นะคะ หรือที่ ไลน์ นะคะ T U K T A A หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะขึ้นโชว์ให้อีกทีนึงเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณน้องเอมากที่มาเปิดใจที่มาแบบเป็นวิทยาทานให้ทุกคนว่าเนี่ยโซลักของเรานะคะ
โอ้ยินดีค่ะพี่ตุ๊กยินดีมากๆยินดีมาก
เป็นทางเลือกของผู้ที่มีปัญหาผิวนะคะ
ๆอืม
ไม่ว่าจะเป็นผิวแบบไหนนะคะ ปัญหาโซลักเนี่ยเราจัดการให้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำหลุมสิวเนี่ยเราจัดการให้ได้จริงๆ ตามที่ลูกค้าหนึ่งคือร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ออกมามั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
ต้องค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะการันตีอีกหนึ่งเสียง
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องเอ๊ะค่ะสวัสดีค่ะ
หายแน่นอนยินดีค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ